ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับก็ โอเค นะตอนนี้เนี่ยทุกคนก็อยู่ในเกม PUBG Mobile นะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราคือเล่น PUBG Mobile แต่ว่า <laughs> เล่นในคอม งงไหม นะครับผม นะก็แน่นอนว่านี่ เราเคยเล่นเกม PUBG มาแล้วแต่ว่าเรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่เลยทุกคนคอนเสิร์ต Visual The Virtual ของ BLACKPINK นั่นเองทุกคนโอ้โห ก็คือ เนาะมีคอนเสิร์ตแนวแบบ เขาเรียกยังไง meta world อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แบบว่าแบบน่าเข้าไปดูอะไรอย่างนั้นใช่ไหม มันแล้วมันจะพลาดได้ยังไงล่ะจริงไหม เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูสิว่ามีอะไรบ้างหุยอ่ะรับ อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย มาที่ The Visual ใช่ไหมบัตรคอนเสิร์ตอ๋อนี่สุ่มบัตรคอนเสิร์ต มันบอกว่าให้หมุน ยังไงอะ โอเค เราก็ได้มาแล้ว นะ เป็นบัตรมีโซนมีแถวมีหมายเลขที่นั่งด้วยนะ นะ แล้วมันแชร์ยังไง แล้วยังไงต่อ เซฟลงเครื่อง บันทึกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่ามันบันทึกไว้ตรงไหน นะ โอเคก็ เดี๋ยวไว้ไปรอยังไงดี โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ไปรอรับชมในเย็นนี้เนาะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เหลืออีก1นาทีแล้วเราก็จะได้เข้าไปดูในคอนเสิร์ต BLACKPINK แล้วเดี๋ยววิชัวนะ โอเคยังไงล่ะ ปลดล็อกหรือยังปลดล็อกหรือยังปลดล็อกหรือยังอยากดูแล้วนะอยากดูแล้วนะอยากดูแล้วนะ ยังไง ยังไง อ่ะ ยังไง มาแล้วทุกคนเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองเข้ากดเข้าไปดูเลย อ่ะเริ่มเลย อ่ะ กำลังจับคู่อยู่ทุกคน นะ อ่ะโอเครอสักครู่หนึ่ง ตื่นเต้นนะเนี่ยไม่รู้คอนเสิร์ตจะออกมาในรูปแบบไหน อุ้ยทุกคนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อุ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ย คอนเสิร์ตจะเป็นยังไงเนาะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว อุ้ยมัน เขาใส่เสื้อให้เราเลยอ่ะ ตอนแรกเราใส่เป็นชุดหมีสีชมพูใช่ไหมโอ้ทุกคนดูที่นี่สิ โอ้ my god เป็นไง เอลไม่ god ว้าวมัน beautiful มากเลยอ่ะโหที่นี่สวยมากอันนี้คือ world ของที่นี่นะทุกคนคอนเสิร์ตจะเริ่มในอีกนี่20วิ19ละนับถอยหลังละอ๋อเป็นไงทุกคนสวยไหม อู้กระโดดได้ด้วย โอ้ โอ้ โห ที่นี่ที่ไหน อุ้ยคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว มันกดตีได้ไหมอ่ะเฮ้ย What อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนยังไงอ๋อเต้นได้ด้วยเอ้ย BLACKPINK จะมาแล้ว อู้ โอ้โหณโบ อ่ะณเครื่องบินโบอิ้งนี้โอ้โหที่ประดับไปด้วยคริสตัลโอ้โหสวยมากโอ้โหมาแล้วทุกคนมาแล้วอุ้ยเมื่อกี้ลิซ่านี่เจนนี่หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว โอ้โห เปิดตัวมาแบบ สวยมากทุกคน อุ้ย ยังไง เฮ้ย อุ้ย หุยเชียร์ได้ใช่ไหมเชียร์ได้ใช่ไหมอาเยอาเย เพลงตูตูตูนะทุกคน อาเยอาเย ตึ๊ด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 เย่ ปากกาดมือเดมือดอกจีก็จะเจเดียว จีหมดจีโจจีตัวจีก็เจนเจจีแบ็คเจอเดพิงBLACKPINK yeah โอ้ยลิซ่าทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าแอนิเมชันที่ PUBG เขาทำให้นะทุกคนคือแบบ มันสวยมากอ่ะไม่ใช่ไก่กาอาราเล่เลย เดบองเชชา ซาเตคาชิมะ เซกะอุซาเจ เออ เอะ เออ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ยวาร์ปได้ด้วย อาเย่อาเย่ เจอว่าแต่เจอเจอเจอเฮ้ เจอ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  yeah What I come do it that yeah Come do it that โอ้ย BLACKPINK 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 เฮ้ เออเฮ้ เฮ้ เออเอาฟาดฟาดโอ้โหเพลงนี้ฟาดเออ โอ้โห วู้ ให้สุดแต่จุดจุดจุด อุ้ย Kill This Love เหรอ อุ้ย ไป โอ้ โอ้ยมีกดตามจังหวะด้วย เอ้ เอ้ เฮ้ สังกาย ที่ยันจันใจเดียวเด็กทองต้องการอะไรเออ ยาระสูรคาราเฮอ่ะ เย่ body body love love เฮ้ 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 อุ๊ยอะไรอะทุกคนอุ๊ย อะไรอะอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อเราอยู่ในฟอง bubble โอ้โหก็ลอยไปชมใกล้ๆเลยสิครับ อุ้ยดูดิเห็นหน้าเจนนี่เห็นหน้าโรเซ่โอ้โหจีซูใกล้ๆเลย นี่เห็นหน้าทุกคนเลยอ่ะกดตามจังหวะด้วย ฮะ Let's kill this โอ้โหกระจกแตกเย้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  เฮ้ เฮ้ รำพัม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  เออ รอปภรอปภ อุ้ยบินไปแล้ว ว้าวบินไปไหน อุ้ยหุยหุย โอ้ข้ามมิติมาที่ไหนเนี่ยเราเล่น surfboard ด้วย อ๋อเรากดทำจังหวะใช่ไหม อ๋อเป็นมินิเกมโอเคโอเค อ่ะป้าย โอ้ How you like that ทุกคน โมกุจาระ จากเกตาโก แล้วก็กดอาชิคัมคัมมันนี้ก็สไลด์จาก the sky Kiss her goodbye ชิกากิโอซาลาโกโจนิกาฮะ เออ โอ้ yeah you gonna like that da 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 how you like that huh how you like that da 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 now huh Look at you now look at me huh โอ้ โอ้โหโอ้โห Look at you now look at me โอ้ไม่ได้แค่ดูคอนเสิร์ตทุกคนยังแบบเล่นมินิเกมด้วยโอ้โห ค่ะ ฮะ เอาพลาดไม่เป็นไร เฮ้อ Hey ตุ้ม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  How you like that You gonna like that Oh how you like that อู้อุ้ยไปที่ไหนอะ โอ้ โอ้ อุ้ย Ready for Love ใช่ไหมเอ้ยเพลงใหม่ใช่ไหม โอ้ว้าว โอ้โหอลังการมากทุกคน โอ้ยมีรถไฟด้วย โอ้โอ้บินมาบินได้ใช่ไหม ไปดูใกล้ๆ โอ้ โอ้ my god โอ้สวยมากเอ้ยอะไรอ่ะโอ้โห มีมงกุฎด้วยเอาบินไปใกล้ๆสิ อุ้ยสวยอ่ะทุกคนสวยมากเลยอ่ะ คือพับจีเขาทำดีมาก อันนี้เป็นเพลงใหม่ของ BLACKPINK นะทุกคน เออ ว้าว อ่ะ โอ้ เฮ้ เย่เย่ เออ อู้ อะไรอ่ะ ว้าว โอ้โห โลกเป็นสีชมพูเลยอ่ะ โอ้ เข้าไปดูใกล้ๆ อ่ะ ว้าว ว้าว โอ้โห ก็นั่งบนโลกไปเลยสิคะ เอ้ย สวยมาก BLACKPINK อ่ะ ยังไงต่อ จบแล้วทุกคน อุ๊ย แล้วมันสามารถแบบว่าเลือกท่าโพสคู่กับวงได้ด้วย อู้ ว้าว อุ๊ย โอ้ย เอ้ย ไหน มียังไงต่อ เอ้ย เพิ่มสติกเกอร์ได้ด้วย โอเค โอเค ไหน ไหน เดี๋ยวเรามาตกแต่งก่อน ยังไงอะละกัน โอเค เป็นไงวิทุกคน แล้วก็เซฟลงเครื่องไปเลย เรียบร้อยทุกคนก็จบแล้วสำหรับ The Virtual นะทุกคนนะคอนเสิร์ต BLACKPINK นะทุกคน collab กับ PUBG Mobile นั่นเอง โอ้โห น่าประทับใจเนาะ คือแบบคอนเสิร์ตคือแบบอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะ โอ้โห เนาะทุกคน ก็ นะทุกคนวันนี้นะก็วันที่ 23 นะ ก็จะมีคอนเสิร์ต ในช่วงเวลาตอนเที่ยงแล้วก็สักประมาณทุ่มหนึ่งนะ แล้วก็พรุ่งนี้เหมือนกัน 24 กรกฎาคมปี 65 เนาะ ก็มีน่าจะมีคอนเสิร์ตเวลาเดียวกันเนาะตอนเที่ยงแล้วก็ ตอน ทุ่มหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นะทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันนะ Blackpink in your area เอ้ย สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะถ้าชอบ BLACKPINK นะทุกคนกดไลค์ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย